ทวีปเอเชีย
ลักษณะภูมิประเทศของทวีปเอเชีย ทวีปเอเชียมีทั้งหมด สี่สิบแปด ประเทศ ทวีปเอเชียมีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในโลก ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ สี่สิบสี่ ล้านตารางกิโลเมตร หรือราว หนึ่งในสามของพื้นดินทั้งหมดบนโลก มีพรมแดนติดกับทวีปยุโรป แอฟริกา และอเมริกาเหนือ ผ่านช่องเบริง
ความรู้เกี่ยวกับภูมิศาสตร์ของทวีปเอเชีย ทวีปเอเชีย เป็นทวีปที่มีขนาดพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของโลก โดยมีพื้นที่ทั้งหมด สี่สิบสี่ล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ตารางกิโลเมตร คิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ของแผ่นดินทั้งหมดบนโลก และมีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกกว่า สี่พันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ล้านคน คิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ของประชากรทั้งหมดบนโลก โดยทวีปเอเชียแบ่งพื้นที่ออกเป็น หก ภูมิภาค ได้แก่ภูมิภาคเอเชียเหนือ เอเชียกลาง เอเชียตะวันตกเฉียงใต้ หรือตะวันออกกลาง เอเชียใต้ เอเชียตะวันออก และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ภูเขาและที่ราบสูง ที่ราบลุ่มและลุ่มน้ำขนาดใหญ่ ทะเลทรายและที่แห้งแล้ง หมู่เกาะและทะเลชายฝั่ง
You recall not long ago we would walk on the sidewalk. Innocent, remember all we did was care for each other. But the night was warm, we were bold and young. All around.
ภูมิอากาศในทวีปเอเชีย มีตั้งแต่เขตหนาวจัดในไซบีเรีย ไปจนถึงเขตร้อนชื้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทำให้เอเชียมีความหลากหลายทางธรรมชาติ ทั้งป่าไม้ ทุ่งหญ้า ทะเลทราย และภูเขาน้ำแข็ง
ด้านวิถีชีวิต วิถีชีวิตในทวีปเอเชียมีความหลากหลายสูง มีความแตกต่างตามภูมิประเทศและเศรษฐกิจ ทั้งนี้มีลักษณะรวมทางวัฒนธรรมที่เด่นชัด ได้แก่ ความอ่อนน้อมถ่อมตน และการเคารพผู้อาวุโส และความสำคัญของศาสนา ผู้คนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ประมง หรือค้าขาย และมีการดำเนินชีวิตที่ได้รับอิทธิพลจากศาสนาหลากหลาย เช่น อิสลาม พุทธ และฮินดู เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่น ไทย ลาว เวียดนาม เน้นเกษตรกรรม ปลูกข้าว ยางพารา และทำประมง เอเชียตะวันออก เช่น จีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ เน้นเทคโนโลยี อุตสาหกรรม และการศึกษา เอเชียใต้ เช่น อินเดีย ปากีสถาน บังกลาเทศ ชีวิตผูกพันกับศาสนา การเกษตร และครอบครัวขนาดใหญ่ เอเชียตะวันตก เช่น ซาอุดีอาระเบีย อิหร่าน ตุรกี เกี่ยวข้องกับน้ำมัน การค้า และศาสนาอิสลาม เอเชียเหนือ เช่น รัสเซียตอนเหนือ มีภูมิอากาศหนาว ผู้คนประกอบอาชีพป่าไม้ การล่าสัตว์ และอุตสาหกรรม
दीदार तेरा मिलने के बाद ही छूटे मेरी अंगड़ाई, तू ही बता दे क्यों जालिमा मैं कहलाई, क्यों इस तरह।
Jetën time, vetëm ty t'kam, habibi. Habibi.
ด้านวัฒนธรรมของทวีปเอเชีย ศาสนาหลักที่เกิดในทวีปเอเชีย ศาสนาฮินดู ศาสนาพุทธ ศาสนาอิสลาม ศาสนาของจื๊อ เต่า และชินโต ศาสนาคริสต์
วัฒนธรรมและศิลปะ มีความงดงามเป็นเอกลักษณ์ เช่น สถาปัตยกรรมวัด ปราสาท และมัสยิด การแต่งกายจะเน้นความสุภาพและเคารพประเพณี มีเทศกาลสำคัญ เช่น ตรุษจีน สงกรานต์ ดิวาลี รอมฎอน
วันตรุษจีน เป็นวันขึ้นปีใหม่ตามปฏิทินจันทรคติจีน วันตรุษจีนถือเป็นวันที่มีความสำคัญที่สุดในปีสำหรับชาวจีนและชาวไทยเชื้อจีน ทั่วทั้งชุมชนจะเต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความสุข การเฉลิมฉลอง และความอบอุ่นในครอบครัว ในวันตรุษจีน คนส่วนใหญ่จะสวมเสื้อผ้าสีแดง ซึ่งเชื่อว่าเป็นสีแห่งโชคลาภและความเจริญรุ่งเรือง พร้อมทั้งกล่าวคำอวยพรให้แก่กัน เพื่อส่งความปรารถนาดีและความโชคดีให้กันและกัน นอกจากนี้ยังเป็นวันที่ชาวจีนหยุดงานเพื่อพักผ่อนและใช้เวลาเฉลิมฉลองร่วมกับครอบครัวอีกด้วย
रात तारों की बारात है, दिल की महफिल सजाने में क्या देर।
فيك الحب زاد عم العباد.
يا خير زاد.
ด้านอาหารของทวีปเอเชีย เอกลักษณ์ของอาหารเอเชียจะใช้วัตถุดิบสดจากธรรมชาติ เช่น ผัก สมุนไพร เครื่องเทศ ที่มีรสชาติหลากหลาย เผ็ด หวาน เค็ม เปรี้ยว กลมกล่อม นิยมใช้ข้าวเป็นอาหารหลักในหลายประเทศ
กินอาหารห้าสัญชาติ ต๊อกบ็อกกี้ คาโบนาร่า อืม ผัดกะเพรา
I love you.
เบอร์เกอร์ อืม อืม ข้าวปั้น อืม อืม